ครับ เพลงต่อไปนี้เนี่ย แต่งโดยคุณอาของผมเองนะครับ <coughs> คุณอาออสนะครับ Music Guru นะครับธเนศสุขวัฒน์ แล้วก็ทำนองโดยพี่พีพีรสันจวบสมัยเป็นมือคีย์บอร์ดของวง Innocent นะครับ Soul After Six ได้นำเพลงนี้มา cover ในปี 2003 นะครับ ในอัลบั้ม Mellow Mood
เดี๋ยวนะจ๊ะ ลืมเปลี่ยนเบส ไม่เป็นไร คือผมมีเบสเพิ่งซื้อครับตัวเนี้ยครับ แล้วก็ บอกคุณภรรยาว่าคือที่บ้านมีอยู่แล้ว2ตัวครับ แล้วก็บอกคุณภรรยาว่าเฮ้ยอยู่มันไม่ได้เสียงมันแข็งต้องซื้อใหม่นะครับ ครับก็เลยต้องเอามาเล่น
พี่มิ้งก็ยังคง ทำสถิติอยู่นะครับคือเปลี่ยนเบสทุกคอนเสิร์ต
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับคือ
ยังสถิตินี้ยังไม่ถูกล้มล้างหายไปนะครับ
อย่าง คือจริงๆอ่ะผมจะเล่นสี่สายก็ได้ครับแต่ว่าก็อยากให้แบบ ทุกคนได้ฟัง เสียงที่มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผมจะทำให้ได้ครับผมก็เลยเป็นที่มาครับ
แล้วก็ไม่มีทางที่เราจะเข้าใจกันได้ไหม มันช่างโหดร้าย กับความรักที่ไม่สดใส ที่เราเคย รวมทุกข์ และเราเรียกสิ่งนั้นความสุข ฉันและเธอยังเคยมีใจ จะรักจริงใจทุกอย่าง จะเข้าใจกัน แต่ความรักก็พลันอ้างว้างเมื่อทุกอย่างสลายแยกกันไปจะเหลือก็เพียงความเปล่า ช่วยกันได้ครับ รักเก่าๆหนทางใหม่ๆจะเลือกทางใด เธอก็คงรู้ดี หน้า เก่าๆแล้วอย่า คิดร้ายทำร้ายใจเก็บไว้ทำไมเราเธอถ้า เธอเพียงถามใจตัวเธอเองดีๆ ต้องการกันหรือเปล่า เมื่อไม่มีใคร และคราวนี้คงมีแต่เราที่จะตอบสิ่งนั้น เลือกทางเดินเส้นไหนให้กับตัวเอง ผมขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์บอยหัวหน้าวงแปดนะครับ รัก เก่า หนทางใหม่ๆจะเหนื่อยถึงไหน เธอก็คงรู้ดี หน้า เก่าๆแล้วยังคิดร้ายทำร้ายหัวใจเก็บไว้ทำไมเราเธอถ้า เธอเพียงถามใจตัวเธอเองดีๆว่าต้องการกันหรือเปล่า เมื่อไม่มีใคร และคราวนี้คงมีแต่เราที่จะตอบ สิ่งนั้น เลือกทางเดินเส้นไหนให้กับตัวเอง จะเลือกทางเดินเส้นไหน ให้กับ ตัวเอง
เจอเพลงที่เรารู้จัก